เจอกันนะคะครบเที่ยไอ้ครบครบหมดทุกอย่าง อืม กดหนึ่งห้ามโกง หนึ่งห้ามโกงห้าม ห้ามโกงห้ามเกรียนห้ามทุบบล็อกโอเค โอเค อืม สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่แมปกระโดดเฮด มีทั้งหมดสิบด่านขอให้สนุก ใช่น่าจะสนุกมากเลยสนุกมากจนหัวอุ่น อุ่นกว่านี้น่าจะไม่มีอีกละ โอเคโอเค ระดับเสียงโอเคกล้องยังปิดอยู่โอเคไป กดห้ามโกงอะไรไป let's go let's go ประตูเปิดอีกแล้วปิดสิครับรออะไร เดี๋ยวสัตว์มันเข้ามา อืมตึ๊บ เอา โอเคด่านที่หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บโอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเกือบโดน ปึ๊บทึบ ปึ๊บ เอ้ยได้อยู่ ได้อยู่นะจ๊ะได้อยู่ เอ้ย สงสัยคงเป็นวันเริ่มต้นได้ดีที่สุดในโลกแล้ว ปึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ โอเค โอเคเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะด่านที่สอง เสียงอะไรอะ เสียงอะไร เสียงยาเตือนภัย สวยมากเลย อืมดัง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  ร้อนแรงร้อนแรง ร้อนแรงร้อนแรง โอเค What the f- เออเออเออจะตาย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  ไม่ไม่ไม่ จี จี ลิฟ จะผ่านไหมวันนี้ เฮ้ยได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เออโดนไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร โอเค โอ้ร้อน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  ร้อนดีร้อน ไม่มีแซฟ แจ๋วทีนี่ แจ๋วมากเลยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่าฮะเนื้อเรื่อง ขอโทษคนที่จะออกไปเออไปทางหลัก ผมได้ทำการปิดประตูไว้เพื่อไม่ให้ลาวาไหลออกไป ก็ถือว่ามึงคิดดีแล้วกันนะ เอ้ยนายคิดดีละ เฮ้ยมาไม่ได้เล่นนานลืมแล้วทางออกอยู่ไหนวะ เอาแล้วสวัสดีครับ เฮ้ยทางออกอยู่ไหน ไม่เล่นนะไม่ได้เล่นนานเลยลืม ตรงนี้เปล่าเนี่ย อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ โหเอาเอาภาคเก่ามาเล่นของใหม่นี่คือ มืด ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ ทำโกเลมให้ดูหน่อย โกเลมเหรอ อันนี้เราเล่นอันนี้ทำโกเลมให้ดูหน่อยผมเล่นแมปอยู่ครับคืออันนี้ ผมทุบบล็อกวางบล็อกอะไรไม่ได้เลยเนื้อเรื่อง อ่า ตัวที่เราสร้างขึ้น ที่ตัวอะไรบ้าง อันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับเนื้อเรื่องวันที่สิบเจ็ดไม่น่า เราได้ขุดไปเจอบ่อลาวาบอกหน่อย คุณผมเล่นอยู่ในแมปอยู่ บอกหน่อยตัวที่สร้างขึ้นที่ตัวอะไรบ้าง อ่าอย่าบอกนะจะให้ผมปรับเป็นอมตะ ผมเล่นแมปปากัวอยู่ <laughs> คือเดี๋ยวผมเอาไว้ผมเล่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะบอกให้ก็ได้นะครับอันนี้ ไม่นะเราได้ไปขุดเจอบ่อลาวาเลวร้ายไปมากกว่านั้นสายน้ำมันยังติดอยู่กับเครื่องเจาะอ่ะ บันไล ถ้าสายน้ำมันยังติดอยู่กับเครื่องเจาะ โอเค ไปไปไป เว้ย โอ้ไม่นะทางออกโดนปิด เหมือนเราต้องไปทางเหมืองแล้วและใครไปไปทางเหมืองเฮ้ย เออทางออกมันโดนปิด <laughs> ไอ้ด่านนรกนี่แหละ อ่า ตัวที่เราสร้างขึ้นมีอะไรบ้างแค่ฝากบอกเฉยๆมีอะไรบ้าง โอเค อ่ะได้ได้ ก็มีโกเลมแล้วก็ Slender Man เอ้ยไม่ใช่ Iron Golem แล้วก็อะไรนะไอ้ หุ่นตุ๊กตไอ้ตุ๊กตาหิมะ โอเค ด่านนี้เราจะผ่านไหมนี่ เออยังจะโดนอีก เอ้ย ไม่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  โอเคโอเคสงสัยคุณสงสัยผมจะได้หัวอุ่นแล้วตอนนี้มีกี่ตัว ตัวที่เราสร้างขึ้นได้มีกี่ตัวเหรอ ถ้าสร้างด้วยเป็นบล็อกแต่ถ้าไม่นับไข่นะก็น่าจะมีแค่สองตัว อ่า โอ้ยนี่เรานูบชั้นดีนี่นา นูบนูบแบบนูบชั้นดี โอเคโดดมาตรงนี้ อึบอืมโดน เข้าให้ อึบ โอเคโอเค ยังจะมีอีก โอ้ยชีวิตอืออืออือ โอเค ไม่นะจะผ่านไหมเนี่ยโอ้ย แต่ถ้าเราอยู่ในอมตะเนี่ยมันจะมีไข่มาให้นะฮะไอ้ไข่หมูไข่อะไรอะเสกได้เลย แต่ถ้าเป็นแบบว่าในชีวิตรอดเนี่ยมันจะมีแค่สองตัวที่เราสร้างได้ ตัวหนึ่ง iron golem เราต้องใช้หัวฟักทองแล้วก็บล็อกเหล็ก แล้วก็ Slenderman เนี่ยเราต้องใช้ บล็อกหิมะสองแล้วก็ฟักทอง ฉากนี้จะมืดหน่อยเพิ่มแสงแป๊บ มืด ไม่นะเหมืองยังไม่ได้เปิดไฟ เหมือง <laughs> เราต้องไปเปิดไฟที่ห้องไฟฟ้าและเหมืองทำไมมันยังไม่เปิดไฟดีที่ไฟสำรองเปิดอยู่อืมไฟสำรองเปิดแต่มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย เฮ้ย อะไรนะ อาทำอะไรนะ อาตมามีกี่ตัว คุณคุณผิดเปล่าผมไม่ใจ โอ้ยมืด อะไรเนี่ย ห้องรักษาความปลอดภัย เฮ้ยมันไม่ใช่แมปผีนะเฮ้ย อันนี้น่าจะ พี ที วี โอ้มืดตื้อ ด่านที่สี่ อ่าทางไปห้องไฟฟ้าทางไปลงเหมืองได้ อมตะอ๋อ อมตะ ก็คือเผาเป็นอมตะยังไงไอ้ อมตะมีกี่ตัว อมตะมีกี่ตัวคือมันจะมีไข่มาให้ฮะทุกตัวเลย ทางลงไปเหมืองไอ้ทางลงไป บี สอง เครื่องขุดเจาะ มีประตูเดียวที่เราไปได้ โอ้โหมืดโอ้ข้างล่างเว้ยไป มืด มองอะไรไม่เห็นเลย อ่า แป๊บหนึ่งนะ ผม ผม ผมหาทางขึ้นก่อน มองอะไรไม่เห็นเลยอะ โอ้มืดมากเลยตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ มืด อันนี้อะไร ห้องไฟฟ้า เอ หนึ่ง นี่ไง แล้วสวิตช์มันอยู่ไหนอะ มองอะไรไม่เห็น โยกมันมั่วๆเลย เฮ้ย จิ้ม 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 เอ่ม อ้าว อ้าว ได้เฉย มั่วตัว กดปุ่มเพื่อเปิดสะพาน โอ้ เฟี้ยวฟ้ามาพร้าวแก้ว อุ้ย เกือบตก โอเค ไป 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 ไม่นะ ลิฟต์ยังใช้ไม่ได้ เราต้องไป เอ่อ ห้องจัดการไฟฟ้า ไปสับสวิตช์ให้ลิฟต์ใช้ได้ อันนี้แหละ ทางลงไปเหมือง บี สอง มันน่าจะมีแค่ทางเดียวอะ อึ๊บ อืม โดน อย่าตายนะ อย่าตาย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สวิตช์เป็นพัน สวิตช์เป็นพัน โดนอีกแล้ว โอ้ย สุดยอดจริงๆ ไปโหลดกันได้นะ ด่านหัวร้อน ลาวามันอุ่นจริงๆฮะ โอเค ปึ๊บ ร้อนแรง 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 ตายแน่นอน จะผ่านไหมเนี่ย อันนี้ต้องคนเทพแล้วแหละ ต้องคนเทพถึงจะผ่านได้ คนต้องเทพขนาดไหนเนี่ย ตายอีกแล้ว จีเนียสนะฮะ คือตอนแรกประตูตรงนั้นมันยังไม่เปิดนี่นา ไฟมาแล้วมันเปิดเองเฉย ปึ๊บปึ๊บ อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว อะไรเนี่ย ลิฟต์ อ๋อ นี่ไง เครื่องขุดเจาะ ไฟสำรอง เปิดปิดประตู เปิดปิดไฟหลัก โอเค โอเค อ่ะ อย่างน้อยก็ยกสวิตช์ลิฟต์แล้วได้แล้วกัน อันนี้น่าจะใช่ โอ้เหรอ โอ้ ว้าว ว้าว จะลงไปไหนอีกเนี่ย ว้าว อ้าว ลิฟต์ค้าง เว้ย โอเค สวย ด่านที่ห้า โอ้ รถไฟ โอ้โหเจ๋วดี สับขวา อ้าว เฮ้ย What the heck โอ้ วาย วายดูดวายเฮ้ยกอง อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว หยุด หยุด ไปนู่น มาผิดทางแล้วพ่อหนุ่ม โอเค ปึ๊บ เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้องสวย ปึ๊บ ด่านที่หก ด่าน โอ้โห สะพานมาให้ แถวดิ เออ โดนลาวาเข้าให้ โดนลาวาเข้าให้ อย่าตาย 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 เอือตายเข้าให้ จี จี Easy นะฮะ อืม โดนอีกแล้ว อ่า ขยันโดนจังเลย อุ้ย เกือบตาย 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 มันจะวนอีกเยอะไหมเนี่ย ติดอะไรอะ ติดอะไร เฮ้ย ติดละ มันติดอะไรอะ ติดอะไร มันติดอะไร เฮ้ย อ้าว ขึ้นได้เฉย โอ้ ว้าว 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 เอ้า เลือดเหลือน้อยเกิน ตายเลย ฮึ สวย ฮึ เออ ตายอีกแล้ว โอ้ย เอาไว้เล่นวันหลังแล้วกัน สตรีมปิดแล้วนะจ๊ะ อีอี